ส่วนตรงกลางนั้นก็คือผมเองทำเป็นเล่นอ้าวทำไมไปอยู่บนหูอย่างนั้นน่ะ
Theycallmemeaow.
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมกับเส้าหลินนะจะมาทำ mod พี่เส้านะครับผมเป็น mod พี่เส้าในเกม Stray นะครับพอดีว่าผมเนี่ยได้ซื้อเกม Stray มาเล่นนะมันเป็นเกมเกี่ยวกับแมวนะครับผมแล้วก็ผจญภัยในโลกของ cyberpunk นะครับเป็นโลกของอนาคตที่เป็นเมืองร้างนะครับทีเนี้ยในตัวเกมเนี่ยมันจะมีตัวเอกก็คือแมวนะครับแค่ตัวเดียวก็คือตัวสีส้มนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราจะลง mod ที่เป็นแมวของเราเองนะครับแล้วก็เล่นไปกับแมวของเราเองเนี่ยก็เลยคิดว่าหาทางนะครับผมในการที่จะทำให้เจ้าแมวสีส้มเนี่ยกลายเป็นพี่เส้านะครับผมซึ่งผมก็ได้ค้นพบนะครับผมในการวิธีทำ mod นะครับผมในอินเทอร์เน็ตสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของแมวในเกมให้เป็นแมวของเราได้นะครับเดี๋ยวผมลองมาทดสอบกันดีกว่าว่าผมสามารถทำได้หรือเปล่าครับโดยที่ผมเอารูปของพี่เส้าหลินนะครับผมเป็นตัวของพี่เส้าหลินนะมาใส่กับแพลตฟอร์มเดิมนะครับผมลำตัวของพี่เส้านะครับแล้วก็มีช่วงขาช่วงหลังนะครับนี่แล้วก็ใช้โปรแกรมตัดแต่งภาพนะครับโอ้โห ดูไปดูมาผมคิดว่ามัน สยองแปลกๆนะเหมือนเอาหนังแบบมาแผ่ตากแดดนะครับจริงๆแล้วสิ่งนี้เขาเรียกว่าเป็นการกาง UV นะครับภาษาพวกทำ 3D หรือว่าทำโมเดลเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนในการทำ texture นะครับผมคือทำพวก material เนี่ยก็จะนำภาพของตัวโมเดลเนี่ยมากางออกนะครับเพื่อที่จะเอาไว้สวมนะครับผมคล้ายๆกับพวกเสื้อผ้าหรือว่าเสื้อโค้ทเนี่ยเอาไว้สวมเวลาที่เรามีตัวโมเดลนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมพยายามที่จะหารูปของพี่เส้านะครับให้มันตรงกับรูปภาพที่เขาได้เตรียมไว้นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหูใช่ไหมเราก็เอาหูเนี่ยมาใส่ข้างๆนะครับแล้วก็หูอีกข้างหนึ่งสีมันสีขาวไปหรือเปล่านะโอเคครับหลังจากนั้นผมก็จะใช้ Engine นะครับผมเป็น Unreal นะครับผมเอาไว้พวกสร้างเกมหรือว่าปรับแต่ง mod อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขามีไว้ให้เนี่ยก็เอารูปพี่เส้าหลินแล้วก็ทำตามขั้นตอนทุกๆอย่างที่เขาสอนไว้ให้ใน YouTube นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description นะครับผมให้เพื่อนๆได้ทำตามกันนะเอาล่ะตอนนี้เสร็จแล้วเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าพี่เส้าหลินในรูปแบบที่ผมทำนะครับผมเป็นการลง mod นะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่านะดูดีกว่า ตอนนี้ฝนตกนะครับ พวกเราอยู่ในถ้ำในท่อระบายน้ำ มีแมวตัวหนึ่งนะครับ สีขาวส้ม ชื่อเจ้าเมลอนแล้วก็เจ้าด่างนะครับเจ้าด่างกำลังเล่นหญ้าอยู่นะแล้วก็ฝั่งซ้ายคือเจ้าดำ ส่วนตรงกลางนั้นก็คือผมเองพี่เส้าหลินนะครับเฮ้ย ยืนแล้วยืนแล้ว ปังเฮ้ยทำเป็นเล่นเฮ้ยโอ้ ลายเหมือนแต่หน้านี่ หัวถึกไปหน่อย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าลายตัวนี่ใช่เลยนะครับ โอ้ ใช้ได้เลยว่ะ ไหนเพื่อนเจ้าเมลอนลองเล่นกันหน่อยสิโอ้โหมีตะบกตะบกแต่หูนี่หูรู้สึกว่าหูจะแบบด่างนิดนึงนะ เดี๋ยวขอเล่นกับเจ้าดำหน่อยโอ้โหเจ้าดำนี่เป็นไงพี่เศร้ามาเยือนแล้ว โอ้มีเลียให้กันด้วยนะ ผมคิดว่า ถึงว่ามันจะไม่เรียบร้อยแต่ว่าเราก็ได้ feeling ของพี่เศร้านะผมคิดว่าเราควรเติมผ้าพันคอนะครับผมผ้าพันคอสีแดงนะของพี่เศร้าหลินผมขอปรับปรุงนะโดยการใส่ผ้าพันคอสีแดงนะครับแต่ก่อนปรับปรุงเนี่ยผมขอลับเล็บก่อนแล้วกันนะ นี่ความรู้สึกของการเป็นแมวเป็นนี่เอง มันนี่นะครับผมผ้าพันคอพี่เส้าหลินนะผมคิดว่าผมควรจะใส่เข้าไปนะ
A few moments later.
เฮ้ยทำไมไปอยู่บนหูอย่างนั้นน่ะโอ้สงสัยจะผิดพลาดนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราปรับใหม่เดี๋ยวขอปรับใหม่ก่อน พี่เศร้าทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยไปอยู่บนหัวเหมือนหัวแตกแล้วมีเลือดนะโอเคครั้งนี้แหละชัวร์หุ้ยโอ้โอเค ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงเลยพี่เศร้ามาดูดิเส้าหลินเฮ้ยเหมือนเลยนะแต่ว่าช่วงข้างหลังเนี่ยมันอาจจะยาวเลยหัวไปหน่อยนะเดี๋ยวผมขอปรับปรุงอีกสักนิดแล้วผมคิดว่ามันก็คงสมบูรณ์แบบแล้วนะครับโอ้ยดูสิการที่มีแมวของเราอยู่ในเกมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอีก feeling หนึ่งนะทำให้เกมเนี่ยมันรู้สึกว่าเราได้มีส่วนร่วมกับแมวของเราแล้วก็มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยการลง mod ในเกม Stray นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะที่สนใจในการทำ mod นะผมก็แปะลิงก์ไว้นะครับผมให้ไปศึกษาแล้วก็สามารถทำได้ส่วนใครที่จะต้องการเอา mod ของพี่เศร้าไปเล่นนะก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับว่าอยากจะเล่น mod ของพี่เศร้าเดี๋ยวผมก็จะหาวิธีเอา mod เนี่ยไปให้เพื่อนๆแล้วก็ลงเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยได้เล่นกันนะครับผมส่วนอนาคตเนี่ยผมขอศึกษาว่าผมสามารถทำให้แบบว่าเป็นกังฟูขนฟูฟูหรือว่าหยงชุนหรือว่าซันช่ายนะครับผมหรือว่าเจ้าตัว B12 ที่เป็นหุ่นยนต์สามารถทำให้เป็นเซาจูได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมขอไปศึกษาก่อนนะแล้วพบกันใหม่นะครับแล้ววันนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากเลยในการเล่นเกมแล้วก็มีเศร้าเนี่ยอยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับผม รู้สึกว่าก็ใกล้เคียงนะเพื่อนๆว่าไงเพื่อนๆคิดว่าเหมือนไหมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับว่ามันเหมือนหรือเปล่านะว่าเหมือนพี่เศร้าหรือเปล่ามันได้ feeling หรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อไปเล่นเกมก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเล่นเกมต่อนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย